โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับโอ้โห รถเป็นสูงจังเลยตกใจนะครับ วันนี้ก็จะเอารถคุณครูไปทดสอบนะครับ ก็สตาร์ทตรงไหน
ซ้ายพี่ ซ้ายค่ะ
นี่เหรอ โอเคนะฮะ
เฮ้ยสตาร์ทจังไดบ่แม่นบ่แม่น
ฮะ มาดูกันนะครับว่าจะร่วงหรือไม่ร่วงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับพี่เอก
อยู่ไหนเนี่ย
ผม UMT ผมกำลังจะทดสอบรถ
ฝนตกบ่
ไม่ตกครับในเมืองฝนไม่ตก
ตีถนนแห้งเลยแมันบ่
แห้งเลยครับตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งอะไรอยู่บนถนนมีแต่
ตอนนี้กันแดดนี่นะอีไปทดสอบรถหยัง
ทดสอบรถวิบากนี่ครับ
โอ้
ของครูเฟิร์นเนี่ย
หมูทะปะ
เอาเขาว่าที่ต้มไก่กินนะมากินต้มไก่นี่เป็นยัง
โอ้ต้มไก่บ่ยากเลยอยากเป็นเกา
เอามานะก้อนหุ้มหนึ่ง
เป็นหยัง
มาหาไปกินนี่หาไปกิน
เอาอีกินต้มไก่บ่ล่ะหะนะถ้ากินต้มไก่ก็เอาไปกินมื้อนะ
เอาบอกหาที่กินต้มไก่ดีกว่านะ
นะ
<laughs> โอเคครับ ครับ
ว่าอีต้มไก่
อ่านพี่ติง
โอ้ยากเลยต้มไก่ เออเอา
โอเคครับ ครับผม ตะกี้ก็ CEO ใหญ่โทรมานะครับก็ ครับไม่อ๋อทำไมสั้นจังวะ ไปดูกันนะครับว่าผมจะร่วงหรือไม่ร่วงนะ เฮ้ย ทำไมเข้าเกียร์ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหโคตรมันเลยครับเพื่อน โอ้โห เป็นการทดสอบนะครับไมค์ตัวใหม่ของ น้องแน็กน้องชายผมนี่เองฮะที่ให้อะแดปเตอร์ไมค์ มาทดสอบก่อนนะฮะ ว่าเป็นยังไงฮะโอ้โห กินอะไรวะเนี่ย โอ้โหพุ่งดีมากเลยเพื่อน รอบสูงเลยแปลก ขับมันเหมือนกันนะไป วิบากอะ เสียงเป็นยังไงก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าแต่ก่อนมีคนคอมเมนต์ว่า เสียง ว่าไงนะเสียง เวลาใส่หูฟังฟังแล้วเสียงมันออกข้างเดียวนะครับแต่ตอนนี้ผมลองทดสอบเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับใส่กับอะแดปเตอร์มันจะเป็นยังไงนะฮะก็แต่ก่อนใช้ไมค์ตัว จะว่ายังไงเซ็ตประหยัดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไมค์ไหม นะครับ จะเป็นยังไงฮะ โอเคนะครับหลังจากที่ไปทดสอบเสียงไมค์มา รู้สึกว่ารอบสูงๆเป็นแปลกๆมันหมด มัน ถามว่าบุ้งไหมบอกว่ามันมีอาการอยู่นะ แต่ขับสนุกดีว่ะได้ feel ดีน่าจะขับไปสวน
ต้องให้ช่างที่ ถามที หรือว่าพี่ขับไม่เหมือน
อ่ะโอเคครับ